สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
Merry Christmas ค่ะ
ครับ ผมโรจน์มิลานครับ
<laughs>
วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่มิลานสาขาราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งอยากจะแนะนำผู้บริหารสาวสวยครับนะวันนี้มาในธีมคริสต์มาสเลยนะครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสพอดีค่ะ
อ่าลองแนะนำตัวเองหน่อยแล้วแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าเออ
อ่าโอเค ก็วีนะคะ หลายคนก็คงเริ่มได้เห็นหน้าบันกันบ้างแล้วนะคะ จากเหตุการณ์โควิดนะคะ เราก็มีการทำความสะอาด แล้วก็ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อทุกอย่างในร้านทุกจุดในร้านเลย แล้วเราก็มีมาตรการพนักงานทุกคนนะคะ ต้องใส่ face shield ใส่ผ้าปิดปาก แล้วทางเข้าเราก็มีจุดแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิ ตรงนี้เราก็มีการฉีดทั้งหมดเลย แล้วฉีดยันโลโก้ด้วย
เดี๋ยวให้น้องพาไปแต่ละส่วนก่อน ส่วนที่น่าสนใจคือส่วน music bar
เดี๋ยวดูก่อนว่าก็
นะน้องน้องพาเดินเที่ยวเลย
ตรงนี้ก็เป็นจุดโชว์ลำโพงของเรานะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถมาดูและเลือกเซตจัดเซตได้เลย เซลล์เขาก็มาขายตรงนี้นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ เราจริงๆเรามีโซนเนี้ยเป็นโซนที่ห้องเนี้ยเอาไว้เป็นห้องที่เอาไว้ติดฟิล์ม wrap รถอะไรพวกเนี้ยค่ะ ส่วนการติดตั้งเครื่องเสียงจะอยู่ข้างนอกที่เป็นงานที่มีฝุ่น แต่งานข้างในคือจะเป็นงาน wrap งานฟิล์มต่างๆ รถก็จะเข้ามาจอดได้สองสามคันทำข้างในก็เนี่ยค่ะเป็นโซน music bar ที่คือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นคาเฟ่มีอาหารมีเครื่องดื่มพร้อมให้ลูกค้ามานั่งแล้วก็ชิลได้ แล้วก็จะมีดนตรีสดให้ฟังนะคะ อันนี้คือน้องเขาพ่นฆ่าเชื้ออยู่โซนตะกี้เราพ่นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงนี้ก็เราให้เขาพ่นให้ละเอียด แล้วเราจะพ่นแบบนี้ทุกวัน ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าที่นี่ปลอดเชื้อโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ามาคือไม่ใครไม่ใส่แมสไม่ให้เข้านะคะการตกแต่งร้านเราที่กำแพงก็จะเป็นลำโพงทั้งหมดเลย ซึ่งก็คือเป็นลำโพงที่ใช้ได้จริงๆด้วย ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเวทีไลฟ์จะมีดนตรีสดให้ลูกค้าฟังระหว่างมานั่งทานอาหารหรือปิดร้านมาปาร์ตี้ก็ได้ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่เป็นไฮไลท์ของโซน music bar นี้นะคะ สังเกตได้เราภูมิใจมาก แต่โคมไฟที่ถ้าสังเกตดีๆเรามี detail นะคะ มันคือคำว่า Mirage M I R A G E ก็ยังไงฝากมิราสาขาราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็ Music Bar ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ถ้าแวะมาตรงนี้ขับรถผ่านยังไง เข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนได้ แล้วก็มาพบเจอกันมานั่งพูดคุยกัน อย่างน้อยๆก็ถือว่าให้เราได้เป็นเพื่อนคุณคนหนึ่ง
ที่สำคัญนะครับที่จอดรถที่กว้างมากนะครับจอดรถได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคันนะครับทุกท่าน นะผมไว้จะเป็นที่แก๊งรวมพลของคนเล่นเครื่องเสียงกับคนรักรถเลยล่ะนะครับติดตามมาต่อไปนะครับทุกท่าน โอเค
งั้นเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ รอบหน้านะคะ
โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ